น้องจังครับเรียง1 ถึง 10ครับ
1 2
เยี่ยม อะไรต่อครับ
3
ครับต่อครับลูก
4 5 6
อะไรต่อครับลูก
6 7 8 9 10
Good boy เอ้ย1 ถึง 10เรียบร้อยแล้วอ่ะลิจ้างลิจ้างอันนี้เท่าไหร่ลูก
10
ลิจ้างอันนี้เท่าไหร่
10
10โอเคอ่ะนี่นะ อันนี้อะไรลูก
9
9บวกอะไรเท่ากับ 10เยี่ยม
1
อันนี้อะไรลูก
8
8นะ8บวกอะไรเท่ากับ 10หยิบเลย
2
Good boy อ้าวนะอันนี้นะ อันนี้อะไรลูก
7
7บวกอะไรเท่ากับ10
3
Good boy อ้าว อันนี้อะไรลูก
6
6บวกอะไรเท่ากับ10 6บวกอะไรเท่ากับ10 Good boy 6บวก4เท่ากับ10แล้วเนี่ยอะไร
5
5บวกอะไรเท่ากับ 10เยี่ยม5บวก5เท่ากับ10เก่งมาก
5
นี่นะนี่นะ อันนี้เท่ากับอะไรลูก นี่อะไรลูก
10
10นะ อันนี้1 1บวกอะไรเท่ากับ10 1บวกอะไรเท่ากับ10ลูก พูดลูก1บวกอะไรเท่ากับ 10วางเลย
9
วางเลย ใช่ไหม1บวก9เท่ากับ10ถูกต้องโอเคอันนี้นะ อันนี้อะไรลูก
2
2บวกอะไรเท่ากับ10 2บวกอะไรเท่ากับ10ลูก บอกสิ
8
2บวก8เท่ากับ10อ้าวนะ อันนี้นะอันนี้อะไรลูก 3บวกอะไรเท่ากับ10
3
พูดลูกพูด
7
ปิ้งปองถูกต้องโอเคอ่ะอันนี้ เอาอันนี้นี่อะไรลูก
4
4บวกอะไรเท่ากับ10 4บวกอะไรเท่ากับ10
4บวก6
Good boy อ่ะแล้วอันนี้อะไร
5บวก5
5บวก5เท่ากับ5บวก5เท่ากับ เท่าไหร่
10
10โอเค พอยัง